สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ คลิปนี้จริงๆแล้ว ไม่ได้อยากจะ ทำสักเท่าไหร่นะครับ แต่ พอดี ผมไปเจอ รถบังคับอยู่ตัวหนึ่ง รถบังคับตัวนี้เนี่ยมันออกมานานแล้วครับ หลายปีแล้ว มันเป็นรถบังคับที่มี ตาเพชรอยู่สองดวง มาดูกันดีกว่า นี่ครับ รถกระป๋องตาเพชร แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหม่ครับ ถ้าเป็นตาเพชรตัวแรกๆเนี่ย สมัยนู้นนะนะ มันจะเป็นกล่องกลมๆครับ แล้วบอดี้ตัวเก่าเนี่ยมันจะเหมือน มันจะเหมือนรถมากกว่า มันจะไม่ค่อยมี ยังไง มันจะไม่ค่อยมีลงมีเหลี่ยมอะไรมากมาย จะเป็นทรงแบบรถจริงๆเลยอะ รถตาเพชรสมัยก่อนนะครับ สมัยผมเรียนน่ะ น่าจะอยู่ปสอง ปสามมั้ง แล้วก็มาถึงปัจจุบันครับ มาอยู่ช่วงหนึ่ง ที่ไอ้รถกระป๋องตาเพชรเนี่ย แม่งโดนปั่นราคากัน จากราคาปกติ สามสี่ร้อย เนี่ยครับ ขึ้นไปกระป๋องแดงอย่างเงี้ยนะ ขายกัน เก้าร้อยถึงพันนะ บ้าบอคอแตก ผมถึงได้เปิดกลุ่ม ดับเบิลยู แอล Toy ไง หนึ่งต่อ เท่าไหร่วะเนี่ย ดับเบิลยู แอล Toy หนึ่งต่อยี่สิบแปด เนี่ยครับ ดับเบิลยู แอล Toy หนึ่งต่อยี่สิบแปด ประมาณ พันสาม พันสี่ พันสอง ได้อยู่ รถใหม่ ช่วงนั้นเนี่ยรถกระป๋องแม่งโดนปั่นราคา จริงๆแล้วผมจะซื้อรถกระป๋องมาเล่นเนี่ยตอนนั้นอะแต่ไปเจอราคาที่มันปั่นกันแล้วเนี่ยโอ้โหปวดกระบาลเลย ก็เลยนี่ครับ มาจบที่ตัว ดับเบิลยู แอล Toy หนึ่งต่อยี่สิบแปด แรงแต่เกิดครับ เดิมๆมันก็แรง รถกระป๋องเนี่ยเดิมๆเนี่ยวิ่งอย่างขี้เลยครับ เดิมๆอ่ะ โคตรช้าเลย ต้องเอามาโมเพิ่มอะไรหลายๆอย่าง แล้วโมไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะวิ่งดีนะครับ เพราะว่าช่วงล่างมันเนี่ย ไม่ work เท่าไหร่สำหรับวิ่งไวๆ ที่เขาทำกันวิ่งไวๆเนี่ยคือวิ่งทางตรง แล้วกดเลี้ยวเนี่ย มันจะเลี้ยวไปเลย เลี้ยวสุดไปเลย มันจะค่อยๆเลี้ยวแบบไอ้ตัวนี้ไม่ได้ เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะเลี้ยวแบบ servo ครับ มันจะค่อยๆเลี้ยวได้ แล้วก็มีโช้คอิสระสี่ต้น ทำให้การ control รถเนี่ยง่ายกว่า ส่วนไอ้ป๋องสองคันเนี้ย ผมสั่งมาจาก Shopee ครับ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่า ร้านนี้นะครับ เขาขายราคาถูกมาก ถูกที่สุดเลยครับที่ผมเคยเห็นมาเนี่ย สองป๋องเนี้ยกระป๋องละสองร้อยห้าสิบครับ ไม่รวมส่งนะ สองร้อยห้าสิบเนี่ย แต่ค่าส่งก็ไม่เท่าไหร่หรอก รวมแล้วประมาณสามร้อยกว่าบาทหน่อยๆ แต่ก็ยังถูกอยู่ดีครับ แต่ผมจะ ติดลิงก์ร้านเขาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกัน เพราะว่าเขามีของแถมมาให้ รีเลย์ สี่ตัว แล้วก็ สติกเกอร์ อะไรไม่รู้เนี่ย สติกเกอร์ติดข้างรถแล้วมั้ง ซึ่งผมไม่ได้ขอของแถมเขานะครับ เขาให้มาเอง เป็นการขอบคุณแล้วกัน เดี๋ยวผมจะติดลิงก์ร้านเขาไว้ให้เผื่อใครสนใจ แล้วรถในคลังมีเยอะด้วยครับ หลายคันอยู่ อันนี้เป็น All New นะ สีขาวฝาโปร่งดำ แล้วก็สีเขียวฝาโปร่งดำ เดี๋ยวร้านเอาร้านให้ดูครับ นี่ร้านนี้ เค เค จี ออนไลน์ เนี่ยครับใน Shopee ของก็มีขายเยอะเหมือนกันครับ เกี่ยวกับรถกระป๋องเนี่ย พวกชุดหน้าก็มี ชุดลูกปืน บูท ต่างๆ ครบอยู่ นี่ครับ บอดี้ก็มี นี่มีเป็นแผงเลยครับ นี่ครับ สองร้อยห้าสิบ ฝาส้ม นี่เพียบรถ มีเป็นโกดัง วีโก้ก็มี ออนิวก็มี ครับประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ทักเข้าไปหาเขาได้ กดสั่งได้ มีล้อขาย มีโครงขาย โครงนี่แค่ยี่สิบเก้าบาทเองนะเนี่ย เนี่ยครับ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ราคามันจะกลับมาเหมือนเดิมครับ เพราะว่าไม่มีกระแสไม่มีคนปั่นแล้ว ทางที่ดีขายราคาปกติดีกว่าครับ สงสารเด็กน้อยมัน ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยผมก็ไม่มีเงินซื้อเหมือนกันตอนเด็กๆ แล้วมาปัจจุบันมาเจอปั่นราคากันอีก ไปกันใหญ่เลยครับเด็กน้อย หมดเลย ตอนนี้กระแสรถกระป๋องมันเงียบเลยครับ ราคามันเลยดิ่งลงเยอะเลย เนี่ยครับใครสนใจก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ตามลิงก์ได้เลยครับ เดี๋ยวลองเทสก่อน ยังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวผมเอาออกมาใส่ถ่านก่อนครับ อันนี้เนี่ยผมไม่เล่นนะครับ จะมาเก็บ เอาออกมาลองเฉยๆพอ แล้วก็เก็บ รถกระป๋องตัวเก่าอ่ะ สมัยก่อนมันสวยนะ กระป๋องกลมครับ อ่ามาเรียบร้อยครับ ใส่ถ่านเรียบร้อย นี่แหละครับเดิมๆ ค่อยสมกับราคาหน่อย สองสามร้อย มาเดี๋ยวลองคันเขียวมั่งว่าปกติหรือเปล่า จะถอดแบต ถอดถ่านเปลี่ยนก่อน อ่ามาแล้วครับ คันเขียว เล่นได้ปกติ มันมีข้อเสียอย่างในรถกระป๋องเนี่ยสัญญาณสัญญาณมันสั้น แล้วถ้าไม่ใส่ เสาอากาศด้วยนะโอ้โห สัญญาณหลุดหมดอะ แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น กล่องเหลืองมั้ง ไอตัวนั้นไม่ต้องใส่เสาอากาศ เป็นคลื่น สองจุดสี่ คลื่นจะแรงกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ครับก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ใครสนใจอยากได้ก็ ไปที่ลิงก์ได้เลยครับ นำสู่ถึงร้าน ที่ผมซื้อมา ไปลองเทียบดิ เท่ารถกระป๋องเลยเนี่ย คันนี้อ้วนกว่าหน่อย พอๆกันครับ แต่เดิมๆเนี่ย ดับเบิลยู แอล แดก ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ